น่าเล่นน้ำจังเลยเพื่อนๆ อากาศร้อนๆ ลงเล่นน้ำกันเย็นๆ น้ำใสๆ ทักทายยามบ่ายๆ ให้ชมน้ำตก น้อยๆ น้ำใสไหลเย็น ปลาเยอะนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ดักปลา